สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ประเภทของสัตว์กันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ อนุบาลหนึ่ง เล่าเรื่องราวจากนิทานด้วยประโยคสั้นๆได้ และคัดแยกสิ่งต่างๆตามลักษณะ อนุบาลสอง เล่าเรื่องราวจากนิทานเป็นประโยคต่อเนื่องได้ จำแนกและจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ โดยใช้อย่างน้อยหนึ่งลักษณะเป็นเกณฑ์ และพี่อนุบาลสาม เล่าเรื่องราวจากนิทานได้ต่อเนื่อง จำแนกและจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ โดยใช้อย่างน้อยสองลักษณะเป็นเกณฑ์ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมนิทานกันเลยค่ะ เช้าตรู่อันแสนสดใส คุณตาเรียกสัตว์ทุกตัวมาประชุมกันหน้าฟาร์ม คุณตาบอกสัตว์ทุกตัวว่าพรุ่งนี้จะมีสมาชิกใหม่มาอยู่ที่ฟาร์มของเรา เมื่อประกาศเสร็จ ตาให้สัตว์ทุกตัวกลับไปกินอาหาร ตินนำรำข้าวมาให้คุณหมูกิน คุณหมูจึงถามตินเกี่ยวกับสมาชิกใหม่ว่าคือสัตว์อะไร ตินบอกคุณหมูว่า เดาซิอะไร อ้วนไปทั้งตัว เวลาเขากลัว จะพองตัวป้องภัย พลบค่ำ คุณหมูเรียกเหล่าสัตว์น้ำและสัตว์บกมาประชุม สัตว์น้ำได้แก่ คุณปลา คุณกุ้ง คุณปู และคุณหอย ส่วนสัตว์บกได้แก่ คุณหมู คุณหมา คุณวัว คุณควาย คุณแกะ คุณไก่ และคุณเป็ด คุณหมูบอกกับสัตว์ทุกตัวถึงสมาชิกใหม่ที่จะมาในวันพรุ่งนี้ ว่าเขามีตัวอ้วนๆ และพองตัวได้ด้วยนะ เหล่าสัตว์น้ำต่างพากันเดาว่าต้องเป็นปลาปักกระเป้าแน่ๆ สัตว์น้ำอย่างแน่นอน ส่วนเหล่าสัตว์บกเดาว่าต้องเป็นคุณเม่นแน่ๆ ทั้งสัตว์น้ำและสัตว์บกต่างถกเถียงกันไปมา แล้วเด็กๆคิดว่าสมาชิกใหม่ของฟาร์มคือตัวอะไรคะ เช้าวันรุ่งขึ้น สัตว์ทุกตัวมารอต้อนรับสมาชิกใหม่ ฝั่งสัตว์น้ำมั่นใจว่าเป็นพวกตนแน่นอน คือปลาปักกระเป้า ส่วนฝั่งสัตว์บกก็มั่นใจเช่นกันว่ายังไงยังไงก็ต้องเป็นพวกของตน คือคุณเม่น ทันใดนั้นเอง สมาชิกใหม่กระโดดออกมาจากกล่องที่คุณตาถือ สมาชิกใหม่ก็คือ อึ่งอ่างนั่นเอง คุณตาบอกว่า อึ่งอ่างไม่ใช่สัตว์น้ำและไม่ใช่สัตว์บก แต่อึ่งอ่างคือ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เพื่อนเขาคือกบ คางคกเขียดปาด พวกเขาสามารถอยู่ในน้ำและบนบกเอ่ย สัตว์ทุกตัวให้การต้อนรับคุณอึ่งอ่างเป็นอย่างดี ถึงคุณอึ่งอ่างจะไม่ใช่สัตว์ประเภทเดียวกันกับพวกตน แต่เราก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ คุณตาทำบ่อให้คุณอึ่งอ่างอาศัยอยู่ ภายในบ่อมีทั้งน้ำและดิน เพราะอึ่งอ่างสามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนั่นเอง มาดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะจะได้แผ่นกระดาษแบบนี้เลย แล้วก็จะได้สติกเกอร์สัตว์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ แกะถุงนำสติกเกอร์นะคะ ออกมาวางไว้บนถาดหรือจานนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆหยิบสติกเกอร์นะคะ มาหนึ่งตัวอย่างคุณครูเลือกวัวนะคะอ่ะเด็กๆลองคิดดูว่าวัวอยู่ในน้ำได้ไหม ถ้าไม่ได้อ่ะอยู่บนบกเอาไปวางไว้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลอกสติกเกอร์นะคะ ออกมาเลยนะคะ แล้วก็นำไปแปะไว้เลย จากนั้นนะคะ เด็กๆก็เลือกสัตว์นะคะ มาวางไว้ตามแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาเลยนะคะ แปะสติกเกอร์เสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เด็กๆอย่าลืมเล่าเรื่องราวจากนิทานให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ